ดีกว่านะครับ ก็เป็นกองทุนกองใจนะครับวันนี้ก็น้องเต้มาอัปเดตกันเรื่องของสหรัฐนะครับ สวัสดีครับเต้
สวัสดีครับพี่มนชัย นะครับ ก็ตะกี้เห็นทางคุณไบร์ทเกริ่นไว้หน่อยๆนึงแล้วนะว่าสหรัฐเนี่ยโอเคกลับมาดำเนินการแล้ว
อืม
แต่ถามว่ามุมมองของเราเนี่ย ต่อการกลับมาดำเนินงานเรามอง positive มากไหมต้องบอกว่าเราค่อนข้างแบบเฉยๆนะเพราะจริงต้องบอกว่าอันนี้มันเป็น
อืม
negative นิดๆด้วยเพราะว่ามาช้ากว่าที่เราคาดไว้
ใช่
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบทำสถิติใหม่ขนาดนี้ นะครับแล้วการเรียกว่าปิดดีลรอบนี้เนี่ยเป็นการแค่ปิดดีลเพียงแค่เดือนมกราคม
อืม
มันก็แค่2เดือนแล้วก็มาคุยกันใหม่
อืม
นะครับดังนั้นผมมองว่าตรงนี้มันไม่ได้กระทบอะไรมากแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าในช่วงที่เขาปิดไปเนี่ยมันมีหลายๆอย่างกระทบนะเรื่องของการใช้จ่ายของคน เรื่องของตัวที่ไม่ได้รับค่าจ้าง
อืม
ถึงแม้โอเคจะเริ่มได้กลับมาเนี่ยแต่ผมมองว่าตรงนี้ยังมีคนที่ concern เรื่องการบริโภคอยู่ ดังนั้นผมมองว่าการที่กลับมาเปิดรอบนี้ ยังไม่ได้ เปิดดีแบบ 100% นะเปิดแบบ 90% แล้วกัน งั้นผมมองว่าโอเคไว้เคลียร์เดือนมกราคมได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ตรงนี้ นะ แล้วก็เรื่องของที่คุณทรัมป์บอกจะแจกเงินนี้ก็ยังไม่ได้ชัดเจน นะครับดังนั้นผมว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ตีเข้ามาในเรียกว่าในประมาณการแล้วกันนะ <coughs> ทีนี้ ถามว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาด หุ้นเนี่ยตอบรับข่าวพวกนี้ยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าก่อนเกินเลยเนี่ย year to date เนี่ยกลุ่มที่แน่นอนว่าเป็น top performer คือกลุ่มของ Tech นะฮะก็ year to date เนี่ยบวกมาประมาณ 26% นะในขณะที่กลุ่มของ Finance เนี่ยบวก 10% แต่จะมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่เพิ่งตีตื้นขึ้นมาเมื่อประมาณเดือน2เดือนก่อน คือกลุ่มของทาง Healthcare นะเห็นได้ว่าตอนนี้ บวก 11% แล้วนะก็เรียกว่ากำลังจะแซง Finance แล้วถ้ารวมเมื่อคืนเนี่ยผมว่า Tech ก็ย่อตัวลงมา Healthcare เนี่ยถือว่ากระทบน้อยนะแบบ บวกลบแล้วเนี่ยประมาณแค่ทรงๆแล้วกัน
อืม
แต่ที่ทุก sector เนี่ยลดลงนะครับ นะ ก็ถามว่า sector Healthcare เนี่ยข้อดีคืออะไรก็ต้องบอกว่า Healthcare เนี่ยข้อดีคือแน่นอนว่ากลุ่มลูกค้าเขาเนี่ยเศรษฐกิจจะดีจะแย่กลุ่มนี้เนี่ยเขามีอยู่แล้วเพราะเรื่องของ aging society เรื่องที่เราเรียกพูดกันมานานนะว่าประชากรเนี่ยโครงสร้างประชากรเริ่มเปลี่ยนไปผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีการแพทย์ใหม่ๆ ที่ทำให้เขาเรียกว่ามาดูเรื่องของ well-being คนอีก
อืม
นะดูแลสุขภาพมากขึ้นอายุยืนมากขึ้น ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเพิ่มขึ้น และกลุ่มนี้เนี่ยผมมองว่าในช่วงที่แบบเศรษฐกิจเติบโตได้ไม่ค่อยดีกลุ่มนี้จะยังรักษาการเติบโตได้
อืม
<coughs> นะครับ นะ ทีนี้เนี่ยมาถึงตัวกองทุนแนะนำนะครับกองทุนของเราเนี่ยแนะนำเป็นตัวของกองทุนเปิด KTAM World Healthcare Fund นะฮะชนิดสะสมมูลค่าหรือว่าชื่อเต็มเนี่ย KT Healthcare -A นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นกองของทาง KTAM
อืม
นะอันนี้กองแม่เนี่ยลงทุนในตัวของ Janus Henderson Global Life นะครับ ถามว่ากองทุนนี้เนี่ยข้อดีก็คือเขามีการกระจายการลงทุนในกลุ่มของ Sector Healthcare ที่ค่อนข้างเรียกหลากหลายนะอันนี้เป็นกองทุนความเสี่ยงระดับ7นะครับ แล้วก็มีการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ 50%
อืม
นะแต่เรียกว่าตามดุลพินิจผู้จัดการกองทุน ก็มองว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็มีการลงทุนในตัวของพวกของ Eli Lilly United Health ก็คือแบบกระจายทุก sector แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็ยังอยู่ใน US อยู่ก็แน่นอนว่า US เนี่ยเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายด้าน Healthcare สูงมาก
อืม
นะ ก็ยังมองว่าเป็นกลุ่มที่เติบโตได้ดี อันนี้โอเค กราฟอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับตัวเส้น ก็ต้องบอกว่าตัวของ NAV เนี่ยถ้ามองในเชิงของ Technical แล้วเนี่ย ราคาเนี่ยเขาเรียกว่าตัดเส้นค่าเฉลี่ย ขึ้นมาแบบทุกเส้นแล้วนะ สัญญาณคือเป็น
อืม
Golden Cross คือสัญญาณเทคนิคมาพร้อม ราคาหุ้นเนี่ย เบรกไปแล้วนิดๆ แต่เรามองว่าตอนนี้มันเพิ่งแค่เป็นการจุดเริ่มต้นของ Sector Rotation นะคนที่มองว่ากลุ่ม Tech แพงเกินไปเนี่ย น่าจะมีการสวิตช์ปรับพอร์ตลดความเสี่ยงอยู่ Healthcare มากขึ้น นั้นก็เลยมองว่าตัวของ Healthcare เนี่ยเป็น sector ที่น่ากระจายความเสี่ยงมาเพิ่มครับ
อืม โอเคก็แนะนำเป็น KT Healthcare A
ครับผม
ครับโอเคขอบคุณเต้นะครับอัปเดตกัน
ครับสวัสดีครับ
ครับ